สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูกระเป๋าข้างนะครับ เป็นกระเป๋าข้าง หนัง PU นะครับ งานจะเป็นสีดำแล้วก็สายคาดจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ อุปกรณ์เสริมก็จะมีในเรื่องตัวกุญแจนะครับ เป็นกุญแจรหัสตัวเลขนะครับ มีมาให้ทั้งสอง สองใบเลยนะครับ แล้วก็จะมีตัว อุปกรณ์เสริมในการใช้งานก็จะเป็นตัว ติดกับตัวข้างกระเป๋านะครับ เป็นตัวใส่ขวดน้ำนะครับ ด้านในก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ ลองมาดูด้านในกันนะครับ นี่ครับ จุของสัมภาระเล็กๆน้อยๆนะครับ ใส่รถได้หลายรุ่นนะครับ อันนี้จะเป็นสายเหมือนสายคาดนะครับ พาดเบาะหรือว่าเอาไว้ใต้เบาะได้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ